ข่าวลือที่กระจายกันอย่างกว้างขวาง ซุง ศตาวินท้องแล้วหรือไม่ แต่ซ้อก้าดมาแสดงตัวอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับข่าวลือนี้ ในวิดีโอที่โพสต์ลง TikTok ซ้อก้าดได้อธิบายอย่างละเอียดว่า ความจริงแล้วฉันไม่ได้ท้องฉันเพียงแค่กินหมูกระทะเยอะเกินไป ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีข่าวลือแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้ฉันปวดหัวมาก แต่ทำไมซ้อก้าดถึงต้องออกมาตอบข่าวลือ ทุกอย่างเริ่มต้นจากคำถามที่ซ้อก้าดได้รับเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับซุง ศตาวิน และข่าวลือว่าเขาท้องแล้วซ้อก้าดได้อธิบายว่า ฉันได้รับคำถามเกี่ยวกับเรื่องท้องนี้บ่อยมากในช่วงหลังๆนี้ครั้งหนึ่ง เมื่อคืนก่อนฉันกินก๋วยเตี๋ยวกับคุณลุงคุณป้า แล้วพวกเขาก็เห็นข่าวใน TikTok ว่าฉันท้อง พวกเขาถามฉันว่าฉันท้องกับคนอื่นๆ หรือว่าฉันและเฮียซุงเลิกกันแล้ว ฉันต้องอธิบายให้พวกเขาเข้าใจว่าฉันไม่ได้ท้องและไม่ได้เลิกกับเฮียซุงด้วย นี่คือวิธีที่ซ้อก้าดมาแสดงตัวอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้ท้องและไม่ได้มีการเลิกกับเฮียซุงซ้อก้าดยังเขียนแคปชั่นว่าซ้อก้าดไม่ได้ท้องโอย เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้ง แต่ทำไมข่าวลือนี้ถึงกระจายกัน มีข้อสังเกตหรือเหตุผลอะไรที่ทำให้คนเชื่อว่าซุง ศตาวินท้อง มีข้อมูลหรือภาพที่เป็นหลักฐานอะไรบ้างที่สร้างขึ้นข่าวลือนี้ มีคนหรือองค์กรใดที่ส่งเสริมข่าวลือนี้ คำถามเหล่านี้ยังคงเป็นสิ่งที่ผู้คนสงสัยอยู่ ในขณะที่เราไม่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน แต่เราสามารถเห็นว่าซ้อก้าดได้ออกมาตอบข่าวลือด้วยความเข้มแข็ง ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ต้องการให้ข่าวลือเหล่านี้กระจายกันอีกต่อไป และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนพลาดไป การตอบสนองข่าวลือเช่นนี้อาจเป็นเรื่องง่าย แต่การตัดสินใจที่จะออกมาตอบสนองอย่างเป็นทางการนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็เป็นการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวและอาจส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของตัวเอง ดังนั้นการที่ซ้อก้าดได้ออกมาตอบสนองด้วยความกระตือรือร้นและความเข้มแข็งนั้น แสดงให้เห็นว่าเขามีความมั่นใจในตัวเอง และไม่ต้องการให้ข่าวลือเหล่านี้กระจายกันอีกต่อไป แต่ที่น่าสนใจคือ ถ้าซ้อก้าดไม่ได้ท้องและไม่ได้เลิกกับเฮียซุงทำไมข่าวลือนี้ถึงกระจายกันอย่างกว้างขวาง มีคนหรือกลุ่มคนบางคนที่สนใจในการสร้างข่าวลือเช่นนี้หรือไม่ หรือมันคือผลของการถ่ายทอดข่าวที่ไม่ถูกต้อง คุณคิดว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ข่าวลือเกิดขึ้น อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ